โรงเรียนทุ่งศรีอุดม เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งห้าศูนย์ หมู่หนึ่ง ถนนเดชอุดมน้ำยืน ตำบลโคกชำแระ อำเภอทุ่งศรีอุดม จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบเก้า โรงเรียนทุ่งศรีอุดม ก่อตั้งเมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศให้เป็นโรงเรียนรัฐบาล ปัจจุบัน โรงเรียนทุ่งศรีอุดม อยู่ภายใต้การนำของ นายองอาจ จูมศรีมา ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ และนายสอนชัยสุโภ รองผู้อำนวยการโรงเรียน ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หกร้อยเจ็ดสิบเก้า คน ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น สี่สิบเอ็ด คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จำนวน สิบแปด ห้องเรียน ปรัชญาโรงเรียน ปัญญาสนนังอธิปติ ปัญญาเป็นใหญ่ในหมู่คณะ โรงเรียนทุ่งศรีอุดม ดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า ภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โรงเรียนทุ่งศรีอุดม มุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ใฝ่รู้ ใฝ่ดี ก้าวทันเทคโนโลยี มีคุณธรรมตามแนวทางวิถีพุทธ โรงเรียนของเรายังคงความเป็นอัตลักษณ์ที่โดดเด่นล้ำค่า ด้วยบริบทที่ว่า มีคุณธรรม นำวิถีไทยห่างไกลยาเสพติด และมีพันธกิจที่หลากหลายดังนี้ หนึ่ง ส่งเสริมและพัฒนาแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายในโรงเรียนและท้องถิ่น ควบคู่กับการพัฒนาคุณภาพจริยธรรมของนักเรียน สอง ส่งเสริมการจัดหลักสูตรและกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างหลากหลาย สอดคล้องกับการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน สาม ส่งเสริมและพัฒนาเทคโนโลยีทางการศึกษา ให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่อง สี่ ส่งเสริมให้ชุมชนและองค์กรท้องถิ่นมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาของโรงเรียน และโรงเรียนมีส่วนร่วมในการพัฒนาและบริการชุมชน ห้า ส่งเสริมอนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรมที่ดีงามและภูมิปัญญาท้องถิ่น หก ส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรและนักเรียนให้มีความรอบรู้ มีคุณธรรม จริยธรรม มีสุขภาพกาย สุขภาพจิต ปฏิบัติตนได้อย่างเหมาะสมเป็นแบบอย่างที่ดี เจ็ด พัฒนาสิ่งแวดล้อมและแหล่งเรียนรู้ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ แปด ส่งเสริมความสามารถเฉพาะด้านของนักเรียน กิจกรรมเด่นของการเป็นโรงเรียนวิถีพุทธ หนึ่ง กิจกรรมสร้างเครือข่ายคุณธรรม โรงเรียนได้จัดทำป้ายส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม จัดสวนพุทธธรรม ห้องจริยธรรม กิจกรรมต้นไม้พูดได้ จัดอบรมคุณธรรมจริยธรรมทุกวันศุกร์ สอง กิจกรรมเน้นย้ำไตรสิกขา โรงเรียนมีการส่งเสริมการฝึกไตรสิกขา เข้าค่ายคุณธรรม ค่ายเยาวชนแกนนำคุณธรรมจริยธรรม และเสริมสร้างพัฒนาพฤติกรรม สาม กิจกรรมยึดถือวิถีไทย โรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ทั้งตามวิถีพุทธ และตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิ ทำโครงงานพานบายศรี เพื่อพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ ทอเสื่อ แปลงนาสาธิต การละลายพฤติกรรม เป็นต้น สี่ กิจกรรมครูพระช่วยสอน โรงเรียนของเราได้รับความเมตตาจากครูพระมาช่วยสอนธรรมะ นอกจากนั้นยังได้จัดสื่อ Delivery ภาพยนตร์คุณธรรม จัดให้มีการสอบนักธรรม ชั้นตรี ชั้นโท ชั้นเอก และนิมนต์พระธรรมทูตมาอบรมคุณธรรมทุกวันศุกร์ ห้า กิจกรรมวรร่วมมือ โรงเรียนได้ประสานความร่วมมือระหว่างบ้าน วัด โรงเรียน เข้าร่วมกิจกรรมสัมพันธ์ชุมชน นักเรียน ครู เข้าร่วมกิจกรรมของวัด และจัดบริบทของโรงเรียนให้เหมาะสม ผลจากการจัดกิจกรรมตามแนวทางโรงเรียนวิถีพุทธ ยี่สิบเก้า ประการ โรงเรียนวิถีพุทธมีกระบวนการ กิจกรรมที่แสดงออกอย่างชัดเจน เพื่อสร้างความเป็นวิถีพุทธในวิถีชีวิตของนักเรียน ครู และผู้บริหารโรงเรียน โดยการปรับกระบวนการ กิจกรรมในโรงเรียนให้มีเกิดขึ้นอย่างน้อย ยี่สิบเก้า ประการ ด้านที่หนึ่ง ด้านกายภาพ เจ็ด ประการ มีป้ายโรงเรียนวิถีพุทธ ติดไว้หน้าบริเวณโรงเรียนเห็นเด่นชัด มีพระพุทธรูปอยู่ในซุ้มบริเวณหน้าโรงเรียน มีเครื่องบูชา และให้นักเรียนไหว้ทุกวัน มีพระพุทธรูปประจำห้องเรียนอยู่ด้านหน้าในที่ที่สมควร มีการทำความสะอาด และมีการเคารพพระพุทธรูปเป็นประจำ มีพุทธศาสนสุภาษิต วาทธรรม พระราชดำรัสติดตามที่ต่างๆ และมีการปรับปรุงอยู่เสมอ โดยนักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดทำอย่างต่อเนื่อง มีความสะอาด สงบ ร่มรื่นในห้องเรียน บริเวณโรงเรียน โดยดำเนินการอย่างต่อเนื่อง และนักเรียนมีส่วนร่วม มีห้องพระพุทธศาสนา หรือลานธรรม มีตารางการใช้และมีการใช้จริง โรงเรียนไม่มีสิ่งเสพติด เหล้า บุหรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้านที่สอง ด้านพฤติกรรม นักเรียน ครู และผู้บริหาร ห้า ประการ ผู้บริหาร ครู นักเรียน มากกว่าร้อยละเก้าสิบ รักษาศีลห้าได้ครบห้าข้อ นักเรียน ครู และผู้บริหาร มากกว่าร้อยละเก้าสิบ ยิ้มง่าย ไหว้สวย กราบงาม นักเรียน ครู และผู้บริหาร ไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบ ก่อนรับประทานอาหาร จะมีการพิจารณาอาหาร รับประทานอาหารไม่ดัง ไม่หก ไม่เหลือ นักเรียน ครู และผู้บริหาร มากกว่าร้อยละเก้าสิบ ประหยัดอดออม ถนอมใช้เงิน และสิ่งของ นักเรียน ครู และผู้บริหาร มากกว่าร้อยละเก้าสิบ มีนิสัยใฝ่รู้ สู้สิ่งยาก ด้านที่สาม ด้านการจัดการเรียนการสอน ห้า ประการ ครูและนักเรียนทุกคน บริหารจิตเจริญปัญญาก่อนเข้าเรียนทั้งเช้าและบ่าย ครูไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบ มีการบูรณาการวิถีพุทธทุกกลุ่มสาระ และในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เช่น การจัดการเรียนการสอนโดยใช้เทคนิควิธีสอนแบบอริยสัจสี่ ครูทุกคนพานักเรียนทำกิจกรรมจิตอาสาสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ครูผู้บริหารนักเรียนทุกคน ปฏิบัติศาสนกิจที่วัดเดือนละหนึ่งครั้ง โดยมีวัดเป็นแหล่งเรียนรู้ และมีการเข้าค่ายปฏิบัติธรรมอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง ด้านที่สี่ ด้านกิจกรรมประจำวันพระ สี่ประการ ครูผู้บริหารนักเรียนไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบ ใส่เสื้อสีขาวทุกวันพระ ครูผู้บริหาร นักเรียนทุกคนทำบุญใส่บาตรฟังเทศน์ในวันพระ ครูผู้บริหารนักเรียนไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบ รับประทานอาหารมังสวิรัติในมื้อกลางวัน ครูผู้บริหาร นักเรียนไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบ ร่วมสวดมนต์แปล ด้านที่ห้า ด้านส่งเสริมกิจกรรมวิถีพุทธ แปด ประการ ภายในโรงเรียนไม่มีอาหารขยะขาย และปลูกฝังให้นักเรียนไม่ซื้ออาหารขยะนอกโรงเรียน ผู้บริหารครูทุกคนไม่ดุด่านักเรียน ครู ผู้บริหาร นักเรียน บริหารจิตเจริญปัญญาก่อนประชุมทุกครั้ง ด้วยความเต็มใจและเห็นคุณค่า ครู ผู้บริหาร นักเรียน ชื่นชมคุณความดีหน้าเสาธงทุกวัน ด้วยความเต็มใจ เห็นคุณค่า และโน้มน้าวให้นักเรียนทำความดี ครูผู้บริหารนักเรียน ปฏิบัติกิจกรรมโฮมรูมเพื่อสะท้อนความรู้สึก ด้วยความเต็มใจ เห็นคุณค่า และโน้มน้าวให้นักเรียนทำความดี ครูผู้บริหาร นักเรียนทุกคนมีสมุดบันทึกความดี ครูผู้บริหาร นักเรียน มากกว่าร้อยละเก้าสิบ สอบได้ทำตรีเป็นอย่างน้อย มีพระมาสอนนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ ในคาบอบรมคุณธรรมจริยธรรม ทุกวันศุกร์ของทุกๆสัปดาห์ การธำรงความเจริญมั่นคงของพระศาสนา จึงน่าที่จะเน้นที่การแนะนำ ให้เห็นถึงประโยชน์ของการศึกษาปฏิบัติธรรมเป็นสำคัญ เมื่อประโยชน์แห่งการปฏิบัติธรรมเกิดขึ้นแล้ว ก็จะพึงพอใจ และจะขวนขวายศึกษาปฏิบัติให้สูงขึ้น และเมื่อชาวพุทธรู้ธรรมะ ปฏิบัติธรรมกันอย่างถูกต้อง ทั่วถึงมากขึ้น พระศาสนาก็จะเจริญมั่นคง พระบรมราโชวาท พระราชทานเพื่อเชิญไปอ่านในการเปิดประชุมใหญ่ ของสมาคมพุทธศาสนาทั่วราชอาณาจักร เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
ทุกคนมีน้ำใจ มีวินัยรักคุณธรรมนำชุมชน ห่วงงามสดใสเปรียบได้สถาบันชาติ แดงพิราชส่องจากฟ้าพาเกิดผล ลาปัญญาเปรื่องปราดกันทุกคน อีปวงชนประสานใจ